เอาเรียกเรียกเรียกได้ตามสบาย
เอาขึ้นมาดิ
5 บาทเนี่ย
เอา 10 บาท
โอ้ยเอาเบิดหมดเสียสามมัดนึงจะใส่ว่าไป
โอ้ย ใจดำยังเจ้าเห็นแล้วเหรอเอา ดูเนี่ยนี่ มอนมอนใส่ต้มใส่ไก่
เจ้าคือว่าเอาแนวมันน่ะนะ
โอ้เจ้าคนไปยังต้ากับมีอยู่มือนั้นยังบ่หมด
ต้มใส่ไก่
อ๋อต้าซื้อน้ำเจ้าไปยังบ่หมดเลย
จ้ะ
เอานี่นี่
โอ้ยเย็นแล้ว ลมมันเนี่ยเถอะคอยเช่าโฮมไม่ได้
เจ้าแม่
คอยฮ้อน ไม่จะตายแดดก่อนกลัวสิไปฮอดใส่
เที่ยงออกจากบ้านครับ
อือ เฮียไหลออกปานว่าอาบน้ำเว้ย ตลาดเทศบาล อุดรพี่น้องเอ้ยอยู่อุดรเทศบาล แดดแห้งแดดเป็นตะตายแดด ตะตายแดดอีไปเอารถไปจังใดนะอีไปเอารถ
ที่สามสาม
อีไปเอารถจะมามิดมามีเถอะมัน ไปเอาฮอดน้องไข่บ่เนาะรถนะก็เด้อ <laughs> ย่างไปขึ้นไปเอารถก็เด้อว่าสัตว์ โอ้ค่อยยัง เหี่ยวหัวออกว่าสันไหลออกปะน้ำ ฝนบ่ตกให้เนาะอยู่บ้านเฮานี่อยู่อุดรนี่ อุดรฝนบ่ตกคักอีหลี ก็เลยฮ้อนหม่องอื่นตกว่าซั่น ไปเด้อยายเด้อ